สวัสดีครับ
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 ครับผมกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตออนไลน์
ใช่ครับพี่ส่งท้ายสัปดาห์นี้ครับ
นะครับ ส่งท้ายสัปดาห์
ครับ
ส่งท้ายสัปดาห์
แล้วก็ส่งท้ายน้องดี้ด้วยนะน้อง
น้องดี้ด้วย
ครับผม
ฝึกงานของโต๊ะกีฬาเรา
3 เดือน
วันสุดท้ายแล้วครับ <laughs> ใช่ครับ
มาฝึกตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหม
แป๊บเดียวเองนะพี่ตี 3 เดือน
แป๊บเดียว เวลาผ่านไป
<laughs> ครับผม
วันนี้วันสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เป็น เป็นไงบ้างลองเล่าดิ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่มาก็รู้สึกสนุกดีครับได้รู้แบบ
เออ
ครับ
เกี่ยวกับกีฬาเยอะดีครับเพราะเป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วด้วย
อืม
เออ
พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นมากเลยครับ
แล้วดูเบื้องหลังแล้วเป็นยังไงวุ่นวายไหม
อืม
ทีแรก
มีความ
ก็วุ่นวายแล้วก็สนุกไปด้วยครับ
อืม
อ๋อ
ครับผม
ได้อะไรที่จะนำไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคตไหม
โห เยอะเลยครับยิ่งแบบการเขียนข่าวการออกไปทำข่าวอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืมอืมอืม
มันต้องมีแบบลำดับการต้องแบบเข้าใจข่าวอะไรนู่นนี่นั่นครับ
อ่า
อืม
เราก็ไปปรับใช้ตอนเรียน
นะ
ครับ
ได้
เออนะปกติ
ก็เดี๋ยวน้องก็ต้องกลับไปเรียนอีก1 ปีครับพี่ตี
ใช่ครับ
อาจจะเรียนแต่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์
ครับ
ใช่ใช่
อ่า
จริงๆว่า
ใช่ครับ
ใช่
มันมีปัญหาอะไรบ้าง
ครับผมพอมาที่นี่ก็เลยได้รู้เยอะเลย
เนอะ เออ ครับ
อืมโอเค
อ่ะ เราไปเริ่มกันที่วอลเลย์บอลก่อนไหม
ครับ เมื่อเช้าพี่ติเดินทางไปแล้วครับ
เออไปแต่เช้าเลย
ไปแต่เช้าตรู่เลย
นะครับออกเดินทางไปที่ประเทศจีนสำหรับนักตบสาวไทย
ครับ ใช่ ก็เดี๋ยวไปแข่ง VNL
VNL
ครับ
คือแล้วก่อนหน้านี้มันมีดราม่าไง
ดราม่าในเรื่องของการเรียกตัวผู้เล่นไง
น้องอาร์ต การเรียกตัว 18 ผู้เล่นที่ไปสนามแรกที่จีนเนี่ย
ครับ ใช่
คือ
คือ
ในเพจเนี่ยผมไปดูย้อนหลังแล้วเขาดราม่ากันจริงหรือเปล่าจริงๆนะ
ครับ จริงๆพี่
ในเพจของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ย
ครับ
พอมันประกาศตัวลงเพจปุ๊บ
อ่ะ
โอ้โหคอมเมนต์เพียบ
ใช่ คือมันเป็นปกติของการเรียกตัวนักกีฬาไม่ว่าจะกีฬาอะไรพี่ตี
เนอะเหมือนฟุตบอลน่ะ ใช่ป่ะ
หลักๆแล้วที่จะโดนหนักสุดก็วอลเลย์บอลกับฟุตบอลนี่แหละ
ใช่เพราะคนสนใจเยอะแล้วไง
คือ ใช่ครับคือมันเป็นกีฬาในกระแสแล้วก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมของคนไทยคือไม่ว่าจะเรียกตัวใครมามันต้องมีทั้งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบมันเป็นปกติครับพี่ตี
อืม ครับ อืม ใช่ คือครั้งเนี้ยพอย้อนกลับไปเราไม่ได้ตามแต่แรกเราก็เอ๊ะเขามีอะไรกันเนี่ย
อ่า ครับ
เลยไป
แอบดูหน่อย
แอบดูนิดนึงลองอ่านดูอ๋อมันมีประเด็นของออมสินกับใบเตย
<laughs> ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะการเรียกตัวสนามแรกเนี่ยออมสินติดทีม
ครับ อ่า
แต่ใบเตยหลุดอย่างเงี้ย
หลุดอืมก็ต้องว่า
แฟนเขาบางส่วนเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมใบเตยไม่ได้ไป
ใช่คือนักกีฬาแต่ละคนก็จะมีแฟนคลับของตัวเองอะพี่ตีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ นะ
เพราะว่าพอนักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยไม่ติดทีมเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมโค้ชถึงไม่เรียกแบบแม้ว่าเล่นกับต้นสังกัดดีหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่เอาพาสุพรีมได้แชมป์อย่างเงี้ยนะแล้วก็
อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็จะเป็นปกติ
ก่อนหน้านี้มันมี30คนไงเหมือนฟุตบอลเลย
ครับ อ่า
ที่เรียกมาก่อน26คนเรียกมาก่อนกี่คนเนี่ย
ใช่ แล้วก็จะมาตัดตัวทีหลังแต่เหมือนกับว่าโค้ชออสนี่ก็บอกว่าเรียกมา30คนก็จริงอะแต่ว่า
แล้วมาตัดตัวทีหลัง อืม ครับ
ของทีมชาติไทยของเรามีแข่งขัน2โปรแกรมไงครับพี่ตี
ครับ ใช่
มี VNL แล้วก็จะเป็นศึกชิงแชมป์โลก
อืม แล้ว VNL เนี่ยจริงๆก็มีหลายสนามมันไม่ใช่ว่าติดทีมชุดนี้สนามนี้
ครับ และ และครั้งหน้าจะไม่ติด
แล้วครั้งหน้ามันก็มีหลายเหตุผลอย่างโค้ชออส
คือมันสามารถหมุนเวียนได้ใช่ไหมพี่ตีเนี่ย
โค้ชออสแกบอก
ครับ
ตอบสื่อด้วยตอบนักข่าวถึงประเด็นนี้ด้วยนะบอกว่า
อ่า ครับ
จริงๆอ่ะมันต้องดูหลายๆอย่างและทีมงานทีมสตาฟเขาเองเนี่ย
อ่า ครับ
พิจารณาอย่างดีแล้วที่จะเลือกนักกีฬาที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนวอลเลย์บอลที่ดราม่านะ
อ่า
แฟนวอลเลย์บอลอีกบางส่วนเองเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนข้างโค้ชออส
ครับ อืม
เพราะว่าเขาก็มองเหมือนกันว่า โค้ชเองเนี่ย
ครับ
คือยังไงอ่ะก็ต้องเลือกนักกีฬาที่เขาคิดว่าพร้อมที่สุด
ใช่เพราะว่า
นะ
เราไม่ได้อยู่กับนักกีฬาตั้งกินนอนในการฝึกซ้อมอะเราไม่เห็นไงพี่ตีใช่แต่โค้ชเขาจะเห็นหมดครับพี่ตีว่าแต่ละคนการซ้อมเป็นยังไงในแต่ละวันแต่ละคนมีเรื่องอะไรรบกวนหัว่ใจหรือเปล่ามีอาการบาดเจ็บไหมอะไรเงี้ย
อืม ไม่ได้เก็บตัวตอนที่เรียก 30 คนมาเนอะ ครับ ใช เออแล้วเรื่
คือโค้ชจะอยู่รู้หมด
องของตำแหน่งก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้อย่างผมไปดูนะออมสินกับใบเตยคนละตำแหน่งกันนะ
ครับ อ่า ครับ
แล้วบางทีเราก็ต้องมาดูเหมือนฟุตบอลน่ะ
อ่า
เราเรียกกองหลังแน่นไปละแน่นปึ๊กไปละ
อ่า ครับ
อีกคนนึงต่อให้มันจะเก่งไง
ใช่
เก่งกว่าตำแหน่งอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่มันก็กองหลังเนี่ยมันแน่นแล้วอ่ะ
มันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ก็ต้องเรียกกองหน้ามาบ้างอะไรประมาณนี้
ใช่ คือทุกอย่างมันอยู่ที่การบริหารจัดการของโค้ชออ่สแหละครับก็คือต้องไปรอลุ้นแหละพี่ติว่าถ้าผลงานดีก็อันนั้นก็อาจจะลดเสียงวิจารณ์ได้แต่ถ้าผลงานไม่ดีก็ต้องไปคุยกันใหม่ว่า
ใช อืม ครับ เออ
จะยังไงแต่
นะก็กลายว่าเป็นมีเรื่องนิดนึง
ใช่เมื่อเช้าโค้ชออสแกก็บอกนี่พี่ติว่า ก็คือเหมือนกับว่าบอกแฟนๆว่าอย่าพยายามสร้างดราม่าให้กับนักกีฬาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันเวลาแต่ละคนมาเปิดดูโซเชียลอ่ะพี่ติ
อืม ใช่ อืม ครับ ก็เชื่อว่าแกก็ดูนะเพราะว่าตอนนักข่าวถามก็หน้าแกเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
แล้วก็มาตอบเรื่องเนี้ยเดี๋ยวลองไปฟังดูไหมลองไปฟังเสียงของโค้ชออสดู
ครับ ไปฟังเสียงโค้ชออสหน่อยครับ
ถ้ามันยังทำไม่ถึงมันก็จะไปฝืนดันทุลังเอาคนนู้นคนนี้ไปมันก็ไม่ถูกต้องนะครับก็ส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็เป็นลูกหลานของเราทั้งนั้นนะครับเด็กๆ18คนก็เป็นคนไทยล้วนๆ 100% แล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจเหมือนกันเขาก็มีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับเขาก็ทุ่มเทให้การฝึกซ้อมผมก็เห็นถึงความเพียรพยายามไม่ใช่ว่าคนที่อยู่กับผมทั้งหมด30คนจะไม่ใช่เขาไม่เพียรพยายามที่จะฝึกซ้อมนะเขาตั้งใจฝึกซ้อมดีมากแล้วก็บางคนก็มีการบาดเจ็บบ้างป่วยบ้างเราก็ดูแลรักษาแต่ทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจแต่ว่าสิ่งที่มันมีความจำเป็นเพราะว่านักกีฬาและโค้ชเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับว่า เราจะเอาใครไปลงสนามไหนบ้างมันคงจะลงสนามทีเดียว18คนเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็คงแค่6คนแล้วใครจะเป็นลิเบโร่ใครเป็นเซตเตอร์มันก็มีตำแหน่งของมันอยู่แล้วนะครับอันนี้ทีมงานสตาฟโค้ชเราก็พิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วนะว่าสัปดาห์นี้เราจะเอาใครไปนะครับสัปดาห์หน้ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ นะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปมันก็ยังมีเวลาอยู่
ที่โค้ชออกก็พูดชัดเจนพี่ติเพราะว่าแต่ละคนที่ไม่ได้ติดทีมชุดเนี้ย
ก็อย่างที่บอกอ่ะ อืม
ครั้งหน้าสนามหน้าก็มีโอกาสอีกก็แค่
ใช่อ่ะต่อให้ติดไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ลงนะเพราะว่าอย่างที่โค้ชออสบอก
ใช่ครับ ใช่ นะ แก
วอลเลย์บอลมันแค่ <laughs> เล่นของแล้ว
เล่นของ
เออ6 คนเท่านั้นนะที่จะได้ลงไปแต่ว่ามันก็ยังเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกตามแท็กติกได้ตลอดไง
ครับ อ๋อ ครับ อันนี้น่าจะเหมือนกับว่าเป็นการฝึกสมาธิให้แบบว่าจิตใจสงบนะพี่ติเพราะว่าวอลเลย์บอลนี่ก็พอๆกับบอลนะพี่ติ
ฝึก ครับผม อ่า กดดันนะ
ถ้าเวลาผลงานไม่ดีนี่ไม่อย่าเปิดดูโซเชียลเลยแหละ
กดดัน มีเรียนไหมตอนเรียนตอนนี้ยังมีเรียนอยู่ไหมมหาลัยมัธยมหรืออะไรเงี้ยมีเรียนวอลเลย์บอลไหม
โห อ่า
ไม่มีแล้วครับ
หรอสมัยเรามีนะมี
ใช่ครับ
มีพี่ติ
ไหม
ถ้ามัธยมผมมีครับแต่มหาลัยนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อมหาลัยไม่มี
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอ้ยากเนอะ
ยากยาก
ครับ
มันเล่นยากนะมันไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ
โอ้ดูเวลาตบกันทีดิพี่ติแทบกระเด็นนะพี่
โอ้โหอย่าว่าแต่ตบเลยเรา ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ
เสิร์ฟอะพี่
เดาะให้มัน
อันเดอร์
อ๋อดอก
ครบ 3 ทีแล้วค่อยเปลี่ยนไปอีกฝั่งมันยังทำไม่ได้เลยนะ
แปลว่าก่อนจะไปนี่โค้ชออสคงเน้นในเรื่องของสมาธิแล้วก็การอันเนี้ยเรื่องหัวจิตหัวใจเยอะเหมือนกันนะพี่ติเพราะว่า
อ้าว ครับ ใช่ใช่
มีการฝึกนี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะพี่ติ
ดูนี่กัปตันทีมนะ
ศึก อ่า
ชุดนี้ คืออ่ะก็ดีนะ
ก็ต้องฝากไปถึง
ดูนะ
<laughs> ใช่พี่ติ
แล้วแต้มเบียดเบียดเนี่ยอาจจะต้องดึงมาใช้นะเรื่องสมาธิ
อ่า คือเกมระดับโลกอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องเอานักกีฬาที่มีประสบการณ์ก่อนนะพี่ติใช่ไหมครับต้องเน้นเรื่องประสบการณ์ก่อน
อืม ครับผม เออ แล้ว ดูแลการเรียกตัวเราก็ต้องดูไปถึงคู่แข่งเนอะในสนามแรกมีใครบ้าง
ครับ อ่า ใช่
แล้วใครผู้เล่นเรามันเหมาะกับ
อ่า
เกมไหนบ้าง
เพราะแต่ละคนเก่งก็จริงแต่ว่ารูปแบบการเล่นแท็กติกก็อาจจะไม่เข้ากับโค้ชในที่การที่จะเจอทีมทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยโค้ชคงมองแล้วอ่ะพี่ติเขาคงวางแผนกันแล้ว
ใช่ เออ บาง อืม ใช่ใช่แล้วก็บางคนสภาพร่างกายก็อาจยังไม่สมบูรณ์ดีก็ได้นะเราบางทีเราก็
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่ในแคมป์ในอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้
เราไม่รู้หรอกครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงว่าอาจจะบางคนอาจจะมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆแบบให้แบบรบกวนหัวใจเงี้ย
อืม ครับ อืม
การไปแข่งขันมันก็อาจจะไม่เหมาะที่จะดึงไปอะไรเงี้ยพี่
ครับนะ
นะครับ
นี่ก็บุ๋มบิ๋ม
ครับ
ก็เดินทางไปวันนี้น่าจะถึงแล้วก็น่าจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ
ซ้อมเลยป่ะเดี๋ยว
เอออาจจะซ้อมเลย
น่าจะมีการซ้อมเลยนะครับพี่ตี
ก็ไปที่
ก็ไปเมื่อเช้า
<coughs> ไปที่ปักกิ่ง
ครับ
แล้ว ประเดิมสนามนัดแรกเจอโปแลนด์นะ
ใช่ก็จะเจอโปแลนด์ในวันที่ 4 มิถุนายนแข่งขันเวลาบ่าย 2ครับ
ครับ
และนัดที่ 2 ก็จะพบกับทีมชาติเบลเยียมแข่งวันที่ 5 มิถุนายน
อืม
จากนั้นแข่งต่อทันทีเลยครับพี่ตี 6 มิถุนายนเจอกับตุรกีและก็นัดสุดท้ายเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันที่ 8 มิถุนายน
ครับ โอ้โห เจอโปแลนด์ต้องเอาให้ได้ก่อนเนาะ
ใช่
เพราะหลังจากนั้นหนักๆทั้งนั้น
เนี่ย 4นัด ใช่ครับ
เออ
แต่รายการนี้มันค่อนข้างที่จะแข่งถี่แล้วก็เดินทางบ่อยเหมือนกันนะพี่ตีสภาพร่างกายนี่สำคัญ
ครับ ใช่ใช่ VNL ก็แข่งกันทุกสัปดาห์
ครับ ใช่ครับและเดินทางด้วยไงพี่ตี
เออ ใช่ครับ
สนามที่ 2 ก็ฮ่องกง
อืม
อาจจะไม่ไกลกันมาก
ครับผมเหมือนทีมหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ฮ่องกงอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ครับ
เอออ่ะ
<laughs> ครับ
จากวอลเลย์บอลไปดูข่าวดีของทีมลมกรดทีมชาติไทยบ้างน้องอาร์ต
อ่า เมื่อวานเราเพิ่งพูดถึง
ครับ
ภูริพลบุญสอนครับพี่เป็นไงบ้างเองได้ติดตามไหม
วิ่ง
ได้ดูไหม
ก็มีดูบ้างครับ
ก็
อ๋อ
ที่แรกเหมือนจะได้ที่สามครับเห็นเข้าที่สามแล้วเหมือนมีเหตุการณ์เหมือน
ดูบ้าง เออ อ่า อ่า
โดนปรับฟาวล์อะไรเงี้ยครับ
เองว่าก็เห็นเอง
อ๋อ
record ภาพให้พี่กิมอยู่ใช่ไหมตอน
ครับใช่ใช่
ใช่ใช่
เที่ยง
ครับ
กรีฑาชิงแชมป์เอเชียเนาะ
ใช่
ครับผม
ที่ประเทศเกาหลีใต้
ก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับพี่ติเป็นการแข่งขันในประเภท4คูณ100
ครับ
เมตรชายรอบคัดเลือกก็เป็นรอบรองชนะเลิศนั่นแหละครับ
ครับ
ทีมชาติไทยของเราก็วิ่งใน heat แรกเลยอยู่กับพวกเกาหลีใต้อินเดียไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตีก็
อืม
สุดท้ายของเราก็วิ่ง <coughs> ถ้าในภาพที่เราดูอ่ะคือวิ่งเข้าอันดับ3
ครับ
แต่วิ่งเข้าอันดับ3แบบเราไม่ได้เต็มที่นะพี่ตีก็คือ
อ๋อเอาประคองให้เข้า
ส่วนใหญ่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นรอบคัดก็คือจะวิ
อืมอื่ม
งไม่อยากใส่เต็มมากเพราะมันเสี่ยงในเรื่องของอาการบาดเจ็บ
อ่า เพราะว่ามันแข่งต่อกันเออ
มันอาจจะตึงได้ใช่ครับ เนี่ยครับก็เราวิ่งเข้าที่3แต่ปรากฏว่าทางอินเดียไป
ครับ
disqualify
อ๋อ
ที่เข้าอันดับ2อ่ะ
อืมอืม
มันก็เลยเลื่อนอันดับให้เราไปอยู่อันดับที่2 จบที่อันดับ2แล้วก็อันดับ3เป็นของไต้หวัน
อืม ครับ
ส่วนอันดับ1เป็นของเกาหลีใต้เจ้าภาพ
อ่า
ซึ่งก็เข้ารอบเหมือนกัน
อืม
ก็เดี๋ยวจะไปวัดกันรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้ครับพี่ตี
อืม
เวลา 5:40 น.
อ่ะดู
ซึ่งเวลาของเราก็ มันก็ไม่ใช่เวลาที่แบบว่า
อืม
ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เวลาที่แบบวิ่งกันเต็มที่เท่าไหร่ก็วันนี้ก็วิ่งไป 39.18 วินาที
อืมปกติประมาณเท่าไหร่น้องอาร์ต
โหเดี๋ยว
ทีมผลัด
นี้ระดับโลกวิ่งกันประมาณ 36 37 นะพี่ตี
36 37
ใช่ครับ
ถ้าเราวิ่งสัก38 ได้เหรียญไหม
34 ก็
มีลุ้นไหม
แต่ว่าผมว่ารายการนี้ยังไม่พวกทีมระดับแบบ
ยังไม่เคี่ยว
ไม่ทีมระดับชั้นนำอย่างพวกญี่ปุ่นก็ไม่ได้เอาพวกตัวจริงอะไรมาอาจจะยังไม่เคี่ยวเท่าไหร่
ยังไม่เคี่ยว อืม ครับ
จะไปเจอแบบเคี่ยวๆจริงก็ตอนเอเชียนเกมนะ
อืมอันนั้นเขาใส่กันใส่กันหนักเลยแหละเออ
ที่ญี่ปุ่นจะเอาพวกชุดใหญ่มา ใช่ครับอันนี้ก็อาจจะแบบว่าแต่ละทีมก็อาจจะเป็นทีมชุด2 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเราก็เป็นทีมชุดใหญ่
อืม อืมของเรานี่ก็ถือเป็นอนาคตเลยนะ
ครับ อนาคตครับพี่ตี
กลุ่มนักกีฬาชุดนี้วิ่งผลัด
ใช่ครับเนี่ย เด็กใหม่ก็หลายๆคนมีเก่าๆก็แค่เฉาก๊วยตัวเล็กๆคนเดียวครับ
อืม ครับ
ชยุทธคงประสิทธิ์ที่อยู่มาหลายปีแล้วนอกนั้นก็เด็กรุ่นใหม่หมด
อ่า ครับผม
ครับ
นะก็เหมาะสุดแล้วนะบิวไปอยู่ไม้สุดท้าย
อ่า ใช่
เอาคนออกสตาร์ทเร็วๆปี๊ดๆไปคนแรกเลยนะ
อ่า ใช่ครับก็เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันพรุ่งนี้พี่ตีพรุ่งนี้ก็น่าจะมีพวกญี่ปุ่นอะไรก็น่าจะได้ลุ้นกันครับ
ครับ คือในวิ่งผลัดเนี่ยถ้าใครดูแบบไม่ได้ติดตามมากอ่ะมันก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆ
ครับ ใช่
แล้วมันจะมีครั้งหนึ่งที่เห็นบิววิ่งรวบอ่ะ
ใช่พี่ตี
<laughs> เออใช่ไหม
ใช่
ไม้สุดท้ายปุ๊บวิ่งรวบไป 3 4 5คนโอ้โห
รวบเพื่อน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันก็ภาวนาให้เพื่อนๆแบบว่าให้มัน
เออ ครับ
ให้แบบไล่ๆกันมาหน่อย
อืม
บิวจะได้มีโอกาสที่จะแบบแซงหน่อย
เออนะ
ชิงแชมป์เอเชียนี่ก็โหเหรียญใหญ่อยู่พี่ตี
ครับ
ก็ถ้าชนะมาก็ได้เงินจากกองทุนสนับสนุนก็หลายแสนอยู่
อืม ครับผม
ก็คงต้องเอากันนะครับ
ก็ ก็มีศักดิ์มีสีอะรายการเนี้ยเนอะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราก็เคยคว้าแชมป์ครับ
เออ
ชิงแชมป์เอเชีย ของเรา
เคยได้อยู่วิ่งผลัดเนอะ
ตอนนั้นผมจำได้น่าจะเป็นปี 2019 ที่กาตาร์มั้งครับที่โดฮาตอนนั้นก็พวก
อืม
จิรพงษ์มีนาภะพวกสิริพลพันแพรอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเก่าๆ
อ่า ครับ เออนะ
ที่เคยได้แชมป์มาพรุ่งนี้ลุ้นกันพี่ตี 5:40
5 โมง ครับผม
5:40ที่เกาหลีใต้ครับ
อ่ะจากบิวกับทีมกรีฑาไปดูวิวบ้างไหม
อ่า อ่า
วิวกุลวุฒิ
เป็นไงบ้างเองได้ติดตามเปล่า
นะครับ ได้ดูบ้างไหมแบดมินตันน้องดี้นะหรือว่าตีแบดเป็นไหม
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
แล้วบอกชอบกีฬา
ตี
เออตีเป็น
เน้นไปที่บอลมากกว่าครับ
อ่าอ่า
ครับคือตอนนี้มันมีการแข่งขันรายการสิงคโปร์โอเพ่นอยู่
ครับ ครับพี่ตี
นะครับก็กำลังขับเคี่ยวกันสนุกแหละรอบแรกๆแล้วมันมีประเด็นที่ว่าตอนนี้วิวเป็นมือสองของโลก
อ่า ครับ อ่า
นะครับส่วนมือหนึ่งเนี่ยฉียู่ฉี
จีนใช่ไหมพี่ตี
จากจีนก็คือเคยแพ้วิวในโอลิมปิกไงถ้าจำได้
ครับ อืมครับ
นะปรากฏว่าวิวเนี่ยอันนี้เป็นน่าจะแฟ้มภาพเนอะ
แฟ้มภาพครับอันนี้น่าจะแข่งอันนี้ตอน
เออแฟ้มภาพไหม
Thailand Open ไหมพี่
ใช่ใช่คือ ฉียู่ฉีดันไปตกรอบเร็ว
ครับ
ในรายการที่สิงคโปร์เนี่ยที่กำลังแข่งอยู่เนี่ยส่วนวิวอ่ะเข้ารอบแล้ววันนี้จะมีโปรแกรมแข่งรอบ8ด้วยนะ
โอ้ ครับ อืม
ในตอนนี้แหละตอนบ่าย 3น่าจะ แข่งประมาณช่วงนี้แหละ
คือถ้าจบรายการนี้แล้ววิวเข้าไปรอบลึกๆนี่มีโอกาสที่จะคะแนนแซงไหมครับพี่ตี
คือเขาก็คำนวณกันแล้วในเมื่อฉียู่ฉีตกรอบแต้มมันต่างกันอยู่ประมาณ
ตกรอบ
7,000 นะ
ก็ไม่เยอะนะพี่
ไม่เยอะนะเพราะว่าแบดมินตันเนี่ยถ้าชนะเนี่ยแชมป์หรืออะไรเงี้ยมันได้แต้มเป็นหลักพันหลักอะไร
ไม่เยอะ แต้มเยอะอันนี้รายการซูเปอร์ซีรีส์เท่าไหร่ครับพี่ตี
ซูเปอร์ซีรีส์750
โอ้
เออนะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
แล้วก็โอเคอยู่แล้วเขาก็คำนวณกันว่า
ครับ
ถ้าวิวเข้าถึงรอบชิงได้เนี่ย จะมีโอกาสแซงขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะ
โอ้โห คือถ้าวิวขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนี่จะเป็นนักกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยว
คนแรก
คนแรกของไทยเหมือนกันหลังจากที่ผู้หญิงของเราก็
คนแรก ผู้หญิงเคยแล้ว
น้องเมลรัชนกอินทนนท์เคยแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเรามีเคยมีแชมป์โลกแบบเบอร์หนึ่งของโลกสองคนก็ถือว่าไม่ธรรมดานะพี่ตี
เออ ใช่ใช่โอ้โหแล้ววิวขึ้นมือหนึ่งของโลกแชมป์โลกก็ได้มาแล้ว
ครับ
เนอะเหลือแค่โอลิมปิกอย่างเดียวจริงๆอ่ะ
อืม อันนี้คือฟอร์มดีเหมือนลิเวอร์พูลเลยนะพี่ตี
เออต้องดูนะ
นี่เผลอๆ
ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
นี่เผลอๆถ้าลิเวอร์พูลประกาศคว้าไอ้ฟลอเรียนเวียตนี่อาจจะทำให้
โอ้โห
ผลงานดีขึ้นนะพี่ตี
เดี๋ยวต้องดูแล้วฟลอเรนเวียตท่าดีใจคืออะไรใช่ไหม
อ่า อาจจะมีทำตามนะเพราะว่าวิวนี่ก็ชอบ
เออเขาชอบไงวิวชอบ ฟุตบอลมาก
ฟุตบอลด้วย โอ้แต่ไม่น่าเชื่อนะพี่ติว่าหลังจากจบโอลิมปิกก็คือกราฟของน้องแบบพุ่งพรวดพุ่ง
คือ อืม พุ่งนะยังพุ่งอยู่นะอย่างปีนี้ได้แชมป์ไป2-3รายการเอเชียก็ได้นี่แชมป์
ใช่ สามรายการไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมี
แชมป์เอเชีย
แชมป์เอเชียแล้วก็มี
ไทยแลนด์โอเพ่น
อินโดนีเซี
อ่า
ยแล้วก็มีไทยแลนด์
อินโดนีเซียมาสเตอร์ก็ได้หลายรายการอยู่
โอ้ถ้าได้รายการนี้ก็รายการที่สี่
ครับ
ยังไม่ครบครึ่งปีเลยนะพี่ตีถ้าสมมติได้นี่สี่รายการแล้ว
เออ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ
อ่ะ วิว
วิวกุลวุฒิที่มา
เดี๋ยวจะแข่งวันนี้ใช่ไหมครับพี่ตี
เนี่ยน่าจะใกล้แข่งแล้วก็ลุ้นกันว่าจะเข้ารอบรองได้หรือเปล่าลุ้นให้ไปถึงรอบชิง
อืม ครับ โอ้โห
ถึงรอบชิงนี้ได้ขึ้นมือหนึ่งของโลกเลย
น่าจะชัวร์แล้วนะพี่ตี
ตอนแรกอ่ะก็มีการแบบคิดกันว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ อ่า
นะอาจจะดึงไปถึงชิงแชมป์โลกปลายปีนี้เลยหรือเปล่าแต่พอดีฉียุฉีไปหลุดฟอร์ม
อ่า ครับ
นะมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
ก็มีโอกาสนะพี่
เออครับ
อ่า ครับ
อ่ะจากนั้นเป็นเรื่องอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ
อ่า อ่าแมนยูเปล่า
อาแมนยูเลยไหมน้องดี้จะได้พูดหน่อย
ได้ได้ได้ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะ อ่า
ครับผมก็
เป็นยังไงในการทัวร์เอเชียหลังจากที่จบที่มาเลเซียไปมันมีดราม่าด้วยนี่ใช่
เออ
อืมใช่ใช่ก็เป็นเหตุการณ์ก่อนเกมนะครับที่แมนยู
ไหม เออ
อ่า
เจอกับอาร์เซนอลอสตาร์นะครับ
ครับ
ก็เป็นอามัดเดียโลนะครับปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
อืม
อืม
ที่ไป
คือเดี๋ยวภาพเนี่ยอาจจะออกไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่า
<laughs> เอาเราดู insert ไปแล้วให้น้องดี้เล่าดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอามัดเนี่ย
ครับผม ก็เป็นอามัดครับไปชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลนะครับในตอนระหว่างที่รถเนี่ยของทีมกำลังเดินทางมาถึงที่โรงแรม กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ
อ่า
เออ
ก็มีรายงานว่านะครับแฟนบอลเนี่ยใช้คำเหยียดแล้วก็ลามปามไปถึงเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
อืม
ซึ่งอามัดก็ออกมายืนยันผ่านทาง X หรือว่า Twitter นะครับว่าผมให้ความเคารพกับทุกคนแต่ไม่ใช่กับคนที่มาสบประมาทแม่ของผม
ครับ
อ๋อ
อืม
ผมไม่ควรตอบโต้แบบนั้นแต่ผมก็ไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำไป
โดน อืมอืมอืม
ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับมาเลเซียแล้วก็แฟนบอลที่มาเลเซียด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ก็ประเด็นว่าอาจจะมีแฟนบอลไปพูดอะไรเกี่ยวกับแม่เขา
ใช่ใช่
ใช่
อะนะ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ผลงานของแมนยูมันตั้งแต่ฤดูกาลนี้ยัน
ครับ
ช่วงเนี่ยครับเพิ่งจบซีซั่นเนี่ยคือผลงานต้องบอกว่ามันย่ำแย่ครับพี่ตี
เออ แล้วไปฮ่องกงนี่บัตรก็ขายไม่หมดไอ้เกมนี้บัตรเต็มไหมก็ไม่เต็มเนาะ
ใช่ ก็ มันก็เหลือที่เราดูในดูวันนั้นก็เหลือเยอะนะครับพี่ตีก็
เออ มันกลายเป็นว่ามันยุคตกต่ำจริงๆนะแมน
ใช่
ครับ
ยูเนี่ย
คือพอผลงานไม่ดีแล้วแฟนบอลที่แบบว่ามีอารมณ์ร่วมค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็แบบ
ครับ
ก็ไปแบบพูดจาแบบเหยียดหยามดูถูกหรืออาจจะลามไปถึง
อืม เออแล้ว
ครอบครัวอะไรมันก็เป็นเรื่องไม่เหมาะสม
ผลงานไม่ดีอยู่แล้วด้วย
ใช่
ใช่ครับ
นักเตะเองก็คงไม่ได้แบบมีความสุขอะไรเท่าไหร่
เครียด เพราะเราดูเพราะว่าจากที่ภาพที่เราเห็นในโลกโซเชียลแล้ว
ครับ
เวลาแฟนบอลขอถ่ายรูปกับนักบอลแมนยูที่มามาเลเซียนักบอลแต่ละคนไม่ค่อยจะ
อืม
happy เท่าไหร่นะพี่ตี
เออ นะ
คือหน้าตามันบอกว่าโอ้โหผลงานมันแย่อะ
โอ้โห เออแล้วนี่เดี๋ยวไปฮ่องกงไม่รู้จะมีประเด็นดราม่าอะไรเพิ่มอีกไหมเพราะว่าแข่งวันนี้มั้งใช่ไหม
ใช่ แมนยู
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แข่งวันนี้
<coughs> เจอทีมชาติฮ่องกงคือถ้าวันนี้แพ้อีกก็โอ้โห
เออ ต้องชนะบ้างสิ
อย่างน้อยๆมันต้องได้ถ้วยนะพี่ตี
เออจะกลายเป็นว่าปลายฤดูกาลก็ไม่ค่อยชนะใช่ป่ะมาชนะนัดสุดท้ายนัดเดียว
ใช่
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าไอ้เกมที่ฮ่องกงนี่คือไม่รู้ฝ่ายจัด เขาเตรียมถ้วยไว้หรือเปล่าพี่ตี
อืม เออเดี๋ยวโดนล้ออีกอ่ะ
โดนล้ออีก
บอก
คือชนะก็โดนล้อแพ้ก็โดนล้อพี่ตี
เออ บอกตอนนี้แมนยูไปไหนบอกไม่ต้องเตรียมถ้วยไม่ต้องเตรียมอะไรนะขอเตะเตะแล้วจบจบไป
ครับ ใช่
เดี๋ยวโดนล้อ
และล่าสุดเลียมดีแลบกองหน้าของอิปสวิชก็ไม่มาแล้วครับไปเชลซีแล้วพี่ตี
เออก็ไม่ได้เป็นไงไม่มาแล้ว เขาบอกจะไปเล่น UCL
ใช่คือตอนนี้คือแมนยูมันโอ้โหลำบากนะพี่ตี
เหนื่อยอ่ะ
คือจะซื้อนักเตะก็ยาก
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไงและ
เออ
ใช่
เงินทองมันก็ไม่ค่อยมี
อืม ก็มีคนบอกว่าตอนเนี้ยตั้งแต่ เซอร์จิมอ่ะเข้ามาตอนนั้นซื้อหุ้นเข้ามาซื้อราคาเท่าไหร่30กว่ามั้งตอนนี้หุ้นตก
ครับ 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 ใช่ไหมพี่
ตกกระจายเลยขาดทุนหนักเลยอ่ะเซอร์จิม
เหมือนผม เหมือนผมเคยอ่านไปเจอในของอะไรที่บอกว่าเซอร์จิมก่อนนั้นเนี่ยเป็นคนรวยอันดับติดอันดับโลกแต่หลังตอนเนี้ยเหมือนหลุดลงมาลวดลงมาเลยนะตั้งแต่มาทำแมนยูเนี่ย
เออ ตอนนี้หลุด เออ โอ
ส้ภาพแบบ
ก็ตามผลงานนะเนอะ
ตามผลงาน
ครับ
แชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้ไปรายได้ก็ไม่ค่อยมี
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องมาดูวันนี้พี่ติว่าจะแบบอย่างน้อยๆชนะแบบ
อืม
เรียกแบบความมั่นใจหรือว่าให้แฟนๆมีความสุขได้ไหม
ครับเออนะ
นะ
แล้วนี่นึกไม่ออกเลยเนี่ยถ้ามาที่ไทยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ฮะแฟนแมนยูจริงๆก็ยังเยอะนะรุ่นเราอะเนาะ
เยอะ
ครับ
ใช่ครับพี่ติ
เป็น gen ที่เฟอร์กี้อะ
ใช่
เป็นยุคที่ความสำเร็จโอ้โห
แฟนแมนยูในบ้านเราเยอะ
เยอะ
ใช่ครับ
เยอะจริงๆช่วงนี้ที่แฟนที่เพิ่งขึ้นมาก็จะเป็นพวกอะไรนะแมนซิตี้ใช่ไหมเริ่มเยอะแล้ว
นะ แมนซิตี้ ใช่
เออ
แมนซิตี้นิวคาสเซิลอะไรนิวคาสเซิลก็เริ่มมีแฟนๆยุคเก่าๆก็มีแต่ว่ารุ่นใหม่ๆก็เริ่มมีมาเยอะเหมือนกัน
ครับผม อืม เออส่วนลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลเราไม่ค่อยเห็น
ลิเวอร์
เห็นแต่คนที่แบบอายุมากกว่าเราเนอะ
ใช่ครับแต่ช่วงหลังนี่คือได้ชงได้แชมป์นี่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกครับมันอยู่ที่ผลงานนะพี่ตี
เออ เออเริ่ม เพิ่มขึ้น ใช่ใช่
ถ้าผลงานใครดีมันก็เด็กๆรุ่นใหม่ๆมันก็ไม่รู้จะเชียร์ทีมอะไรมันก็เลือกดูทีมที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ เออ ใช่ในช่วงนั้นแหละช่วงนั้นที่กำลังแบบเรากำลังโตขึ้นมาแล้วก็
ใช่ครับ อ่า ใช่เห็นทีมอะไรที่มันแบบน่าเชียร์
เราดูบอลพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีมไหน
ใช่
เอ็งเชียร์ทีมอะไร
ประสบความสำเร็จ
ผมแมนเชสเตอร์ครับ
เป็นไงบ้าง
แต่เป็นสีฟ้าครับ
เอาเหรอ
อ๋อแมนซิตี้
อ๋อเอ็งเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้
ใช่ครับ
เอออย่างพี่ตูนนะพี่ตูนตอนนั้นก็เชียร์สเปอร์
ใช่
เป็น เห็นเขาเคยเล่าไงว่าเชียร์เพราะว่าตอนนั้นโตขึ้นมาพอดีแล้วมาดูทีวีเนี่ย
ครับ
เป็นนัดชิง FA ครับหรืออะไรที่สเปอร์ได้แชมป์
ที่สเปอร์แข่งอ๋อเนี่ยมันก็เกิดจากอย่างเงี้ยครับพี่ตี
เออนะเป็นอย่างนั้นนะ
โหส่วนตอนนี้น่าจะแฟนแมนยูที่แบบว่าแฟนใหม่ๆน่าจะน้อย
อืม
<laughs> ผลงานแบบนี้ <laughs> อาจจะมีแฟนเก่าๆพี่
เอ้ย หายากหน่อยนี่ก็หาฐานแฟนบอลในเอเชียตอนนี้โอ้โหเหนื่อยละ
ใช่ แต่ก่อนถ้าแมนยูไปทัวร์ที่ไหนนี่คือคนเต็มนะพี่ตีบัตรนี่แบบ
คนเต็ม ข่าวนี่โอ้โห
นะ
คึกคักอ่ะ
คือผลงานแบบนี้มันโอ้โห
อืม อ่ะ
ไม่ไหว
นะนั่นก็เป็นเรื่องของแมนยูไป
ครับ
ครับ
ส่วนทีมหลายๆทีมเดี๋ยวเรามาพูดกันวันหลังดีกว่าว่าใครได้ตัวผู้เล่นอะไรยังไงบ้าง
อ่า ก็เดี๋ยวผมว่าเนี่ยหลังจากทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มเนี่ยผมว่าน่าจะจบหลังจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพรุ่งนี้พี่ตีหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ตลาดซื้อขายที่จะเริ่มคึกคักแล้ว
ครับ น่าจะนี่ละ อืม ครับ
ครับ
ก็อย่างแมนยูเองก็รอจบทัวร์เอเชียก่อน
อ่าอันนี้ทัวร์ก่อนเพื่อนเลย
นะ เออคนอื่นเขาพักกันนี่มาทัวร์
แล้วเดี๋ยวคงมีอีกนะพี่ตีนะคงมี pre-season แบบจริงๆจังๆหน่อย
ก็มี ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นของแมนยูนะ
อ่ะ แมนยู
อ่ะ
วันนี้เตะกับฮ่องกง
อ่ะ ข้ามไป ข้ามไป บราซิลบ้างไหมทีมชาติบราซิลพอดีเห็นภาพมันน่าสนใจดีเพราะว่าปกติก็จะอ่านแต่ข่าวเบื่อละเนอะ
บราซิลบราซิล ครับ อ่า
มันมีคาร์โลอันเชลอตติเดินไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสมาคม
ครับ อ่า
ฟุตบอลบราซิลเนี่ย
บราซิล
พาทัวร์
อืม
สำนักงานแล้วก็แคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติ
อืม
ดูไว้เผื่อทีมชาติไทยเอ๊ะเหมือนกันหรือเปล่าลองดูน้องอาร์ต
อ่า โอ้แต่ว่าโอ้โหน่าจะคนละแบบเลยนะ
เออดูโหเขาหรูนะนี่นึกว่าไปกินภัตตาคารอาหารอะไรเนี่ยดูดิ
เขารู้นะ ใช่เมื่อกี้มีเชฟมาต้อนรับด้วยนะพี่ตี
เออเชฟออกมาต้อนรับคือเป็นเชฟที่ ทำตามโภชนาการให้นักเตะบราซิลเลยนะ
คือกินแบบครบห้าหมู่เลยไหมพี่ตี
เออ ใช่อันนี้ดูเนี่ยห้องกายภาพห้องฟิตเนสห้อง
ครับ โอ้โห
บ้านเราถึงขนาดนี้ยังน้องอะ
ไม่ยังไม่ถึงครับพี่ตีใช่ครับส่วนใหญ่เวลา
ยังเนาะ เออ
เราแคมป์เก็บตัวส่วนใหญ่เวลาเราแคมป์เก็บตัวก็จะแบบลงสระที่โรงแรมอย่างเงี้ยครับพี่ตี
อืมครับ เออนี่ก็อันเชลอตติเองก็รับงานทีมชาติครั้งแรกด้วยนะก่อนหน้านี้ทำแต่สโมสรมาเดินเข้ามาเนี่ยผมเห็นภาพแล้ว
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวก็ชิมนั่นชิมนี่นะนึกก็เป็นเชฟเลย
เอาเหรอพี่ตี <laughs> ลองเองเลยนะพี่ตี
รายการอาหารเออดูก่อนว่ามันเหมาะกับ
โอ้โห
นักเตะบราซิลของพวกเขาไหม เออสงสัยจะติดใจละเออนี่เขามืออาชีพมืออาชีพ
มืออาชีพนะพี่ตี ครับ พี่ตีแล้วว่าลาจากเรอัลมาดริดแล้วก็ไม่มีการอำลาหรือว่าอะไรเลยนะแปลกๆนะพี่นะ
เออไม่มีเลยยังไม่มีแบบเพราะจริงๆแล้วสัญญาหมดปีหน้านะอันเชลอตติอ่ะแต่พอดีว่าอ่ะผลงานมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับ ยกเลิกกัน อืม
แล้วก็บราซิลติดต่อมาพอดี
อืม
ก็คุยกันก็คือแยกทางกันโดยดีไป
ก็คือ อันเชลอตติก็อยากมาบราซิลด้วยส่วนเรอัลมาดริดก็อยากได้ซาบีอลองโซมันก็ประจวบเหมาะกันพอดีอะพี่ตี
อืม ใช่ เออคุยกันลงล็อกอาจจะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรกัน
อืมครับ
นี่ดูดิ
โหนี่เขาแบบ
นี่อะไรเนี่ย <laughs> นี่มันแคมป์ทีมชาติหรือมันเป็นแคมป์แบบเราไปเที่ยวเนี่ย
นี่เหมือนปาร์ตี้เลยนะพี่ตี แต่ว่าอย่างว่าพี่ตีนักบอลสไตล์บราซิลจะแนวแบบสังสรรค์ปาร์ตี้นะ
อ่า ไม่ ใช่ต้องมีนิดนึง
ใช่ครับ
ก็คือความสัมพันธ์ในทีมถ้าดีอ่ะ
โหแต่ดู อ่า
เออมันผลงานดีนะ
ผลงานมันก็ดียิ่ง ด้วยทรัพยากรนักเตะทีมชาติบราซิลมันระดับโลกทุกคนอยู่แล้วพี่ตีเหลือเพียงแค่โค้ชเนี่ยเข้ามาเจียระไนให้มันยังไงให้มันแบบกลมกล่อมอ่ะ
อืม ใช่ครับ เออ ครับแน่นอนว่าอันเชลอตติเองก็ตั้งเป้าพาทีมคว้าแชมป์โลกในปีหน้าแล้วใช่ไหมฟุตบอลโลกอ่ะ
ครับ อืมใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาคัดบอลโลกกันอยู่แล้วก็
แต่บราซิลก็อยู่อันดับไม่
น่าจะ3หรือ4น่าจะแต่ว่าได้อยู่
แต่ก็ยัง ได้อยู่นะพี่ตี
ดูคะแนนแล้วเนี่ยไม่ได้ส่อว่าจะไม่ได้ไปคือคะแนนเนี่ยถ้าไม่พลาดจริงๆพลิกล็อกมโหฬารก็คงเอาตัวรอดได้
อืม ครับ เอาตัวรอดได้เพราะว่าอเมริกาโซนอเมริกาใต้เอาไปเยอะ
ใช่
อย่างมี10ทีมเนี่ยเอาไป6ทีมนะใช่ไหมพี่ตี
เออหกทีมแล้วทีมที่7อาจจะไปเพย์ออฟอะไรอย่างนี้
ค่อนข้างเยอะ ไปออฟ คือถ้าหลุดนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
เอออ่ะก็เดี๋ยวจะคุมทีม2นัดแล้วนี่บราซิลนะน่าจะเจออะไรนะจำไม่ได้แล้วปารากวัยหรือไงเนี่ย
ครับ อ่า แต่ว่าก็เรียกแอนโทนีนะ
อันโทนี่ติด
เดอะหมุนเรียกเดอะหมุนกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งแต่ก็
เดอะหมุนมาแล้ว เออแล้วก็มีเด็กเด็กเขาที่เรอัลมาดริดอย่างวินิซิอุสอะไรก็มา
อ่า ก็รู้มือกันอยู่แล้ว
คาเซมิโร่ก็มานะคาเซมิโร่ก็ติดนะ
กลับมาติดอีกครั้งแต่ว่ายังไม่มีเนย์ม่าร์ใช่ไหมพี่ตี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนย์ม่าร์น่าจะแบบรอให้ร่างกายดีก่อน
อืม ครับ
ครับ
เราก็มาดูผลงานของแชมป์โลก5สมัยกัน
ได้อันเชไปผมว่าน่าจะ
เออ
กลมกล่อมขึ้นนะพี่ตีนะเพราะว่าตัวดีอยู่แล้ว
ครับผม ใช่
ครับ มา
สำหรับสัปดาห์นี้เป็นไง
ก็
ก็ครบถ้วนนะเราไปลุ้นแบดมินตันกันลุ้นวิวกุลวุฒิกันแล้วก็
ครบถ้วน ใช่ ลุ้นแบดมินตันแล้วก็
วันเสาร์นี้ก็ลุ้นเนี่ย
วันเสาร์ก็มีฟุตบอลลีกครับ
ลีกครับ
ถ้วยสุดท้ายของ
บุรีรัมย์กับลำพูน
บุรีรัมย์เจอลำพูนแข่งที่ BG Stadium ตอน
เออ
6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้
ครับผม อืม
ก็แฟนๆอยากไปดูไม่มีบัตรก็พรุ่งนี้ยังมีบัตรเหลือก็ไปที่สนามได้
ใช่ แล้วก็รายการสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คืนวันเสาร์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ตี
ติดตามเชียร์กันได้
อินเตอร์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ
อืม นะครับอ่ะ เอาละครเวทีเอาไหมน้องอาร์ต
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องแล้วก็ได้มั้งนะปัน
อ่ะเดี๋ยวไปคุยวันหลังก็ได้
วันหลังก็ได้เป็นไงมั่งส่งท้ายแล้ววันได้จัดรายการ
นะ
<laughs> ความพูดความในใจที่เป็นไงมั่งได้อะไรมั่ง
ก็ รู้สึกว่าได้เล่าข่าวหลายๆแนวก็รู้สึกแตกต่างจากที่อยู่ในรั้วมหาลัยเนาะ
อ่า
ครับ
พอมาอยู่ที่นี่มาอยู่กับพวกพี่มาอยู่กับ
อ่า
moment ที่มันได้ทำงานจริงๆก็รู้สึกตื่นตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้น
อ่า
อืมอืม
ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
เอาเหรอ
เออเอ็งก็พูดติด
ก็ไม่
เออ
ตะขิดตะขัดตลอด
ใช่
เออ
ตั้งแต่
ใช่
ตั้งแต่วันแรกจนวัน
วันแรกที่มาเลยนะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยพี่ตี 90 วันของมันเนี่ย
เออ
ครับอาจจะเป็นคนเล่นมากกว่าเป็นคนพูดนะครับ
อ๋อ อ่าอาจจะ
ลองเชิญชวนให้นักศึกษาคนอื่นๆมหาวิทยาลัยอื่นที่ถ้าสนใจในเรื่องของแนวกีฬามาฝึกโต๊ะกีฬาไทยพีบีเอสหน่อยดิ
เออ
ครับก็สำหรับใครที่ชอบกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือรวมทุกชนิดกีฬาเลยครับ
อืม
ThaiPBS ครับเข้ามาฝึกครับสนุกครับ
ให้โอกาส
ครับให้โอกาสทุกคนครับครับผม
อ่า
โอเคครับพี่ตี
นะ ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
นะสำหรับ
ผม
ก็หลังจากนี้เราก็ต้องไปดูแล้วว่าจะมีใครมาฝึกอีกนะพี่ตีครับ
ครับผมอาจจะไม่มีแล้วนะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมแล้วด้วย
อ๋อ
อ๋อครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
สำหรับรายการสปอร์ตออนไลน์ก็หมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้าก็กลับมาเวลาเดิมนะครับตอนบ่ายสาม
ครับ บ่ายสาม
แล้วก็วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ